เราสามารถลบโพสต์หรือแชร์ที่เราไม่ต้องการออกจาก Facebook ของเราได้ไหมคะสาวอิ๋วได้ค่ะ เดี๋ยวไปดูกันนะคะ วิธีการลบขั้นตอนลบทำยังไง ไปดูกันค่ะ
ก่อนอื่นนะคะ เราจะมาที่หน้าโปรไฟล์ของเราก่อน กดกลับไปที่หน้าหลักค่ะ จากนั้นเห็นไหมคะ เราจะเข้ามาในหน้านี้นะคะ จากนั้นกดไปที่เลื่อนไปที่นี่เลยค่ะ จัดการโพสต์ค่ะ เพื่อนๆกดเข้าไปตรงนี้ค่ะ จากนั้นนะคะ เราจะเห็นสิ่งที่เราโพสต์และแชร์ทั้งหมดอยู่ใน ขั้นตอนนี้ค่ะเพื่อนๆ สามารถเลื่อนดูได้เลยค่ะว่าคลิปไหนหรือแชร์ตัวไหนที่เราต้องการจะลบ ถ้าเราต้องการจะลบคลิปไหนหรือแชร์ไหนเห็นไหมคะ ตัวนี้สาวอิ๋วแชร์ของอาจารย์เดชเข้ามา ถ้าสาวอิ๋วอยากจะลบ สาวอิ๋วก็แค่ติ๊กค่ะ แล้วกดคำว่าถัดไปนะคะ แต่อันนี้สาวอิ๋วจะไม่ลบนะคะ อันนี้สาวอิ๋วแค่ทำขั้นตอนให้ดู กดคำว่าลบโพสต์ที่เลือกออกอย่างถาวรค่ะเพื่อนๆ กดเข้าไปนะคะ แล้วตัวนี้เขาจะลบให้เรา ถ้ากดแล้วอันนั้นเป็นขั้นตอนแรกนะคะ จากนั้นเราจะ แน่ใจได้อย่างไรว่าสิ่งที่เราลบออกไปแล้วออกจาก Facebook ของเราไปแล้ว เดี๋ยวเราเข้าไปดูที่ถังขยะกันอีกทีค่ะเพื่อนๆ เช็คให้มั่นใจนะคะว่าสิ่งที่เราลบไปแล้วนั้นลบออกจากเฟซของเราหรือเปล่า ก็คือว่าเข้าไปที่ถังขยะนะคะ ก็มาที่หน้าโปรไฟล์เหมือนเดิมนะคะเพื่อนๆก็เข้าไปที่ขีด3ขีดค่ะ กดไปเลยค่ะ เพื่อนๆหาคำว่า คลังนะคะ นี่เลยค่ะ กดเข้าไปคำว่าคลังค่ะ เพื่อนๆจะเห็นคำว่าถังขยะเห็นไหมคะ กดเข้าไปที่ถังขยะค่ะ นี่ค่ะ ถ้า สิ่งที่เพื่อนๆลบเมื่อสักครู่นี้นะคะ ลบไปแล้วมันจะเข้ามาอยู่ที่ถังขยะค่ะ ถ้าเราไม่ได้ลบออกจากถังขยะ สิ่งที่เราลบจะยังค้างอยู่ในเฟซของเราค่ะ ดังนั้นถ้าเราลบออกจาก โพสต์ของเราแล้ว เราต้องเข้ามาลบที่ถังขยะด้วยค่ะ กดเลยค่ะ แล้วกดที่ถังขยะด้านล่างค่ะเพื่อนๆ ต้องการลบใช่ไหม ไม่สามารถกู้คืนรายการที่คุณลบได้ ถ้าเราลบออกจากถังขยะตรงนี้แล้ว สิ่งที่เราลบจะไม่สามารถกู้คืน หรือเรียกกลับเข้าไปในหน้าโปรไฟล์ของเราได้อีกเลย อันนี้คือมันจะลบคลีนสะอาดออกไปจากเฟซของเราค่ะเพื่อนๆ อันนี้สาวอยู่จะลบเลยนะคะ ลบค่ะ นี่ค่ะ ก็คือว่าสิ่งที่เราลบจะหายไปจากเฟซของเราล่ะเพื่อนๆ
หลังจากที่เราลบเรียบร้อยแล้ว ไม่ใช่ว่าพอเราลบก็คือว่าเฟซของเราจะขาวสะอาดนะเพื่อนๆ สิ่งที่เราลบออกไปแล้ว สิ่งที่เราทำผิดกฎเอาไว้เหมือน Facebook เขา จะเรียกว่าอะไรเขาระวางโทษของเราเอาไว้อะค่ะ ต้องประมาณสักน่าจะ 90 วันค่ะ ถ้าสิวจำไม่ผิด จากนั้นเราถึงจะพ้นโทษค่ะเพื่อนๆเหมือนแบบเราติดคุกอะค่ะเหมือนเขาจำคุกเราจำความผิดเราไว้อะค่ะคือ90วันเขาจะฝังเอาไว้ในระบบของเขาอะค่ะว่าเราได้ทำผิดกฎเขาถ้าผ่านจาก90วันแล้วถึงจะพ้นโทษอะไรประมาณนี้ค่ะเพื่อนๆฉะนั้นสิ่งที่เราควรทำนะคะเพื่อนๆถ้าเรา ยังไม่เข้าใจหรือไม่ทราบข้อมูลที่ชัดเจนไม่ควรจะแชร์ไม่ควรจะทำอะไรที่ผิดกฎชุมชนของเขาเลยเพราะเราจะได้ไม่ต้องมานั่งเสียเวลากับตรงนี้ค่ะเพื่อนๆ